เอาละมาถึง5 ปี นะเอาละเจ้าหนี้ชนะ พอเจ้าหนี้ชนะ คุณปูไม่มีตังค์เพราะว่าไปตรวจสอบทรัพย์สินแล้ว หนึ่งไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีเงินอยู่ในบัญชี ไม่มีตังค์ นะ ทำไงอะเอาละ อันนี้ไม่รู้อะแพ้ชนะไม่รู้แต่เอาสมมุติแล้วกันเป็นเรื่องสมมุตินะเกิดคุณลูกหมีพลาดท่าเสียทีมีความผิดฐานหมิ่นประมาทจริง โทษจำคุกรอลงอาญาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่ศาลจะให้คุณลูกหมีชดใช้ให้กับคุณปูแต่ไม่เกิน 100,000 บาทเราต่อให้คุณเรียกมา100 ล้านก็ได้ไม่เกิน 100,000 บาท คุณลูกหมี ต้องเสียเงินค่าเสียหายอีก แล้วต้องขอโทษคุณปูผ่านสื่ออีกนะ นี่เวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนแล้วว่าให้จำเลยเนี่ยโฆษณาขอโทษ โจทก์ต่อสื่อมวลชนเป็นเวลา3 วันถึง7 วันโดยค่าใช้จ่ายเป็นของ จำเลย เห็นไหมผมเนี่ยกับอาจารย์ประมาณสนิทกัน ผมก็ได้ถามอาจารย์ประมาณว่า ผมรู้นะ ว่าอาจารย์ประมาณเนี่ย รับคดีนี้เพราะอะไร พี่น้องประชาชนอยากฟังเรื่องของ การโกง นะครับเจ้าหนี้ลูกหนี้ในเรื่องของการกู้ยืมเงินไหมครับ นะ ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าวันนี้มีเงินให้กู้ มีเงินให้ยืมนะครับอย่าให้ยืมนะครับ ผมยกตัวอย่างเคสของคุณปูแล้วกัน คุณปูตอนนี้กำลังเดินสายนะครับไปไหว้พระตามที่ต่างๆผมอยากจะบอกคุณปูว่า คุณไปที่วัดที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่สามารถพระไม่สามารถช่วยได้แล้วครับเพราะว่า คุณ ไม่จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ พระช่วยไม่ได้ ต่อให้คุณไปวัดสารพัดวัด พระไม่ช่วยหรอกครับเพราะว่าคุณไม่จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ วันที่คุณออกมาแถลงข่าวกับท่านอาจารย์ประมาณ นะ ผมเนี่ยกับอาจารย์ประมาณสนิทกัน ผมก็ได้ถามอาจารย์ประมาณว่า ผมรู้นะ ว่าอาจารย์ประมาณเนี่ย รับคดีนี้เพราะอะไร ผมเห็นตั้งแต่วันที่แถลงข่าวที่สน.ทองหล่อแล้วว่า มีการคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วก็ผมก็มองเกมออกอยู่แล้วว่า เกมนี้ที่คุณปูกับสามีเนี่ย ไปจ้างอาจารย์ประมาณเนี่ยนะ เพื่อต้องการไม่ให้เกิดคดีอาญา อาจารย์เดชาเนี่ยเขาไปฟ้องเช็ค นะครับว่าเป็นเช็คที่เกิดจากมูลหนี้ ที่มีการกู้ยืมเงินก็คือเป็นเช็คที่สามารถชำระหนี้ได้ แต่อาจารย์ประมาณเนี่ยซึ่งเป็นนัก กฎหมาย ระดับต้นๆของเมืองไทยที่มีประสบการณ์เก่า แล้วก็ตำรวจเกรงใจเนี่ยนะ ก็ไปทองหล่อเนี่ย วันนี้ พนักงานสอบสวนไม่กล้าแจ้งความไม่กล้าแจ้งข้อหากับคุณปูมัณฑนาในข้อหาพรบความผิดอันการเป็นการใช้เช็คแล้วก็เช็คไม่มีเงินจ่ายนะ เมื่อเช็คไม่มีเงินจ่ายเป็นเช็คค้ำประกัน สิ่งที่ คุณปูกับสามีมองเกมขาดก็คือว่า ผมไม่จ่าย อยากได้ไปฟ้องเอาการฟ้องเนี่ย นะครับอาจารย์เดชาก็ต้องไปฟ้องแพ่ง นะครับเจ้าหนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ต้องไปฟ้องคุณปูในฐานะที่เป็น คดีแพ่งนะครับในการเรียกเงินคืนตามสัญญากู้ยืมเงินก็ดีหรือการที่จะ กู้ยืมเงินเนี่ยนะเอาง่ายกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับเป็นความแพ่งไม่ใช่ความอาญา พอเป็นความแพ่งเนี่ยนะครับ กรรมจะไปตกกับเจ้าหนี้แล้ว เพราะคดีอาญาไม่คือผมเข้าใจอาจารย์เดชาดีแล้วครับว่า เขาจะอาญาไปบีบแพ่งก็คือเอาคดีเช็คนี่แหละซึ่งมีโทษจำคุกใบละ4 เดือนเนี่ยนะ ไปใช้ในการบีบให้คุณปูเนี่ย จ่ายเงินที่เป็น นะ ที่มีความผิดตามพรบเช็คนี่แหละ เพื่อแลกกับการถอนฟ้องได้เพราะคดีเช็คมันถอนฟ้องได้ นะครับเจ้าหนี้สามารถถอนฟ้องได้นะเพราะไม่ใช่เป็นคดีอาญาแผ่นดิน ถ้ายอมจ่ายเงินก็ถอนเช็คให้ ถอนคดีพรบเช็คนะครับก็จบ คดีเป็นอันยุติ เมื่ออาจารย์ประมาณมาแก้เกมโดยทำให้คดีเช็คเนี่ยเป็นเช็คที่เรียกว่าค้ำประกันไม่สามารถที่จะดำเนินคดีอาญาได้เนี่ย คุณปูก็เลยไม่เจรจา ไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ทั้งหลาย อันนี้คือสิ่งที่ผม จะแนะนำข้อกฎหมายทุกคนชาวบ้านฟังเอาง่าย แนะนำข้อกฎหมายให้ชาวบ้านฟังทุกคน คุณปูเนี่ยก็เลยใช้เทคนิค ไม่เจรจากับเจ้าหนี้ ไม่พอ สิ่งที่เจ้าหนี้ในขณะนี้ กากเลือดเนี่ยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า เมื่อคุณปูแก้เกมได้แล้วว่าในคดีอาญาไม่เกิดเนี่ยมีแต่คดีแพ่งเนี่ย เจ้าหนี้จะต้องไปฟ้อง คดีแพ่งในการเรียกเงินคืน เพราะมาตราดอกเบี้ยนะครับนับจากวันฟ้องจนถึงมีคำพิพากษา สิ่งที่เจ้าหนี้ทุกคนจะต้องช้ำใจนะแล้วก็เจ็บปวดแทบอักเลือดก็คือว่าหนึ่ง จะต้องมีการจ้างทนายเดชาใหม่ นะ1 ดอก 2ต้องเตรียมเงินวางศาล 2% 3ข้อตกลงของ ทนายความกับลูกความรู้กันอยู่แล้วในวงการ ในการว่าความในคดีแพ่ง เปอร์เซ็นต์ที่ได้จาก การเรียกเงินคืนได้ ซึ่งในวงการเขามีกันอยู่แล้วอันนี้อย่ามาปฏิเสธว่าไม่จริง นะครับ จะบอกว่ามีแต่ค่าวิชาชีพไม่ใช่เขารู้กันอยู่แล้วในวงการว่าจะต้องมีค่าเหมือนรับจ้างทวงหนี้แต่รับจ้างทวงหนี้ถูกกฎหมายโดยการฟ้องแพ่ง นะครับเมื่อได้เงินมาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเป็นโบนัสให้กับทางทนายความรู้กันอยู่แล้วในวงการ พี่น้องประชาชนคิดดูนะครับว่า1เสียค่าทนายความเสียค่าวางศาล 2% เสียโบนัส ให้กับ ทนายความ ที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อวันนี้สมมติคุณลูกหมีเนี่ยฟ้องคุณปูเลยในคดีแพ่งเลย การฟ้องคุณปูในคดีแพ่งเนี่ยกว่าจะยื่นศาลเนี่ย ยื่นพรุ่งนี้ศาลก็ประทับรับฟ้อง พอศาลประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บนะ ศาลจะนัดเลยว่า ให้มานะ นัดเจอกัน วันไหน สิ่งแรกคือฟ้องวันนี้ สมมติยื่นวันนี้ศาลนัดฟ้องอีก3 เดือน ฟังให้ดีนะครับ สมมติยื่นวันที่20แล้วกันเอากลมๆเลย20 กรกฎาคม ศาลอาจจะนัด กรกฎาสิงหากันยาศาลอาจจะนัด20 ตุลา ให้มานัดสืบพยาน พี่น้องประชาชนครับ เทคนิคง่ายๆเลย พอ20 ตุลาคม คุณปูมาเลยบอกว่า วันนี้ฉันกำลังหาทนายความ นะหรือทนายความมีแล้วแต่ สมมตินะครับอาจารย์ประมาณติดว่าความ นะหรือลูกสาวอาจารย์ประมาณติดว่าความ ขอเลื่อน1นัด ธรรมชาติ ศาลให้เลื่อนอยู่แล้ว เลื่อนไปอีก3 เดือน นะเลื่อนไปอีก3 เดือนคุณลองนับดูดิ จากฟ้อง เลื่อนไปกว่าจะนัดสืบก็3 เดือนนัดแรกเจอกันเลื่อนไปอีก3 เดือนเป็น6 เดือน นะครับ6 เดือนแล้วนะ6 เดือน เอาละ ทีนี้ ก็จะมีการนัดสืบ ทุกคนก็ต้องอ้างพยานละเอาฝั่งนี้ก็ต้องคิดดอกเบี้ยคิดอะไร พี่น้องครับ พยานป่วยครับ พยานป่วยเจ้าหนี้ป่วยลูกผู้ต้องหาป่วย นะ ทนายป่วย กลยุทธ์พวกนี้นับเอามาใช้หมด พอเอามาใช้หมด เลื่อนไปอีก4 เดือน3 เดือน4 เดือน นะ อย่างน้อยๆ1 ปีครับกว่าศาลจะมีคำพิพากษาจนสืบพยานเสร็จเนี่ยอย่างน้อยต้องมี1 ปีนะเอาละสมมติว่าเจ้าหนี้ชนะ พอเจ้าหนี้ชนะปุ๊บไม่ใช่ว่าคุณจะได้เงินเลยนะครับ อุทธรณ์ครับ เพราะมันไม่มีการขังคุกนะครับต้องบอกก่อนมันเป็นคดีแพ่งไม่มีการขังคุก เจ้าหนี้ ก็ต้อง ดูว่าจำเลยจะอุทธรณ์หรือไม่ จำเลยก็มีสิทธิ์เลื่อน5ครั้งนะครับต้องบอกก่อน เลื่อนครั้งที่1 1เดือนเลื่อนที่2 1เดือนเลื่อน3 1เดือนได้เลื่อนอีก5เดือน เห็นไหม อุทธรณ์เลื่อนอีก5เดือนกว่าจะยื่นคำพิพากษากว่าจะยื่นคำแก้อุทธรณ์ ของโจทก์เอาง่ายที่ศาลชั้นต้นตัดสินแล้ว พอแก้ไป5เดือน นะศาลอุทธรณ์อ่านอีก8เดือนหรือ1ปีเป็นอย่างช้า ก็ปาเข้าไปอีก ประมาณสัก1ปี1ปีครึ่งเอาจริง1ปีครึ่ง ฟ้องชั้นต้นก็ปีนึงแล้ว กลายเป็น2ปีกว่านะ2ปีกว่าก็ไม่ใช่ได้อีกนะ ฎีกาอีก ฎีกาอีกก็เลื่อนไปอีกเลื่อนฎีกาอีกสัก5ครั้ง ก็ได้อีก5เดือน นะแล้วก็จนกระทั่งศาลไม่ให้เลื่อนขยายฎีกาแล้ว ต้องยื่นถอยต้องยื่นฎีกาแล้วแก้ฎีกาแล้วแพ้นะแต่ว่าจำเลยแพ้นะ ปรากฏว่าศาล ฎีกาเนี่ยกว่าจะพิพากษาลงมาเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ต้องมี2ปี เบ็ดเสร็จเนี่ย คดีคุณ ลูกหมีเนี่ยกับคุณปูเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อย5ปี เอาละมาถึง5ปี นะเอาละเจ้าหนี้ชนะ พอเจ้าหนี้ชนะ คุณปูไม่มีตังค์เพราะว่าไปตรวจสอบทรัพย์สินแล้ว1ไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีเงินอยู่ในบัญชี ไม่มีตังค์ นะ ทำไงอ่ะ เจ้าหนี้ก็ต้องไปบังคับคดี บังคับคดีคุณปูเนี่ยมูลหนี้เกิน1 ล้านบาทสามารถทำให้คุณปูล้มละลายได้ แต่ ต้องบอกเจ้าหนี้ว่า คุณสามารถบังคับคดี ได้อีก10 ปีภายใน10 ปีเนี่ยถ้าคุณเจอว่าคุณปูมีเงินเมื่อไหร่เนี่ยคุณสามารถไปบังคับคดียึดทรัพย์คุณปูได้ เห็นไหมแต่ถ้าพอใกล้ๆมันจะ10 ปีเนี่ย นะรวมกับที่คุณฟ้องมาเนี่ยกลายเป็น15 ปีเนี่ย ปีที่8ที่9เนี่ยคุณสามารถไปฟ้องให้คุณปูล้มละลายได้อีก 3-5 ปี เห็นไหม คุณได้แค่นี้ แต่คุณต้องเสียค่าทนายความเสียค่าวางศาล นี่คือเทคนิคของ เขาเรียกว่า เทคนิคของการใช้เหลี่ยมกฎหมาย นะครับ นะ ไอ้นี่คือเขาเรียกเทคนิคทางกฎหมายแต่ขอโทษทีครับ วันนี้ที่ผมรู้เนี่ย คุณปู ฟ้องคุณลูกหมีมั้งในคดีอาญาเนี่ย หมิ่นประมาทมั้ง เห็นแวบๆนะ2 คดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่คดีอาญาเนี่ยในเวลาฟ้องคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย เขาเรียกค่าเสียหายได้นะครับ คุณลูกหมีเนี่ยเมื่อคุณปูฟ้องเนี่ย คุณลูกหมีเป็นจำเลยเนี่ย ต้องมีการนัดไต่สวนมูลฟ้อง คุณลูกหมีก็ต้องจ้างทนายความไปแก้ต่างก็เสียค่าทนายความอีกดอกนี่อีก เห็นไหมคุณโดนฟ้อง2 คดีคุณต้องจ้างค่าทนายความ2 คดีอย่างต่ำๆต้องมี 50,000 ก็2 คดีก็ 100,000 คุณเอา2 คดีนี้ไปสู้ถ้าเกิดว่าชั้นต้น นะเอาละศาลยกไม่มีมูล คุณลูกหมีก็จะเพิ่งดีใจ เขาสามารถอุทธรณ์ได้อีก1 นัด ทนายของคุณปูเนี่ยสามารถอุทธรณ์ได้อีก1 นัด ให้มีมูลก็เกิดศาลอุทธรณ์กับคำพิพากษาชั้นต้นให้มีมูลทีนี้คุณลูกหมียาวเลย สืบพยานเลยทีนี้ พอสืบพยานเสร็จคุณลูกหมีสมมติเอาละ อันนี้ไม่รู้อะแพ้ชนะไม่รู้แต่เอาสมมติละกันเป็นเรื่องสมมตินะเกิดคุณลูกหมีพลาดท่าเสียทีมีความผิดฐานหมิ่นประมาทจริง โทษจำคุกรอลงอาญาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่ศาลจะให้คุณลูกหมีชดใช้ให้กับคุณปูแต่ไม่เกิน 100,000 บาทเราต่อให้คุณเรียกมา100 ล้านก็ได้ไม่เกิน 100,000 บาท คุณลูกหมี ต้องเสียเงินค่าเสียหายอีก แล้วต้องขอโทษคุณปูผ่านสื่ออีกนะ นี่เวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนแล้วว่าให้จำเลยเนี่ยโฆษณาขอโทษ โจทก์ต่อสื่อมวลชนเป็นเวลา3 วันถึง7 วันโดยค่าใช้จ่ายเป็นของ จำเลย เห็นไหม นี่อันนี้คือพี่เดชาผมเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย ได้ทุกดอก <laughs> ได้ทุกดอกนะทีนี้อะไรรู้ไหม ทุกคนนะที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยที่ไปทวงออกสื่อเนี่ยผมไม่รู้เขาไปเล่นไอ้พรบทวงหนี้สาธารณะอีกหรือเปล่า ถ้าเขาเล่นพรบทวงหนี้สาธารณะโทษไม่ใช่ นะครับเหมือนคดีหมิ่นประมาทนะ